จะถ่ายภาพร่วมกับ
ครับตอนนี้ผมมายืนอยู่กับท่านนายอำเภอบ้านฉางนะครับท่านสมชายพลานุเคราะห์นะครับที่เป็นประธานในพิธีในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่
ท่านนายอำเภอเรียนเชิญท่านนะคะเป็นท่านประธานใน
ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในครั้งนี้นะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรามีพระชนมายุ
ได้กระทำในสิ่งที่เราคาดไม่ถึง ว่า
แปดสิบห้า พรรษาในครั้งนี้ครับขอเชิญท่านนายอำเภอช่วยกล่าวอะไรเสริมเติมให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ชม
เทศบาลเมืองบ้านฉาง แล้วก็ อำเภอบ้านฉาง สามารถ
ข่าวสารของเราอยู่ในขณะนี้ครับ
จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ
ครับก็อำเภอบ้านฉางก็เป็นอำเภอหนึ่งในเป็นพี่น้องประชาชนชาวไทยซึ่งมีคงมีความคิดเห็นตรงกัน
ได้อย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ สร้างจิตสำนึกแห่งความจงรักภักดี
ที่เห็น รู้สึกปลาบปลื้มและยินดีอย่างยิ่งที่ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงหายจากพระประชวร
ได้อย่าง ล้นพ้นและอย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งกลับ การแสดงแสงสีเสียง
แล้วออกมายัง
ด้านสวนสุขภาพ
พระที่นั่งอนันตสมาคม
จัดเตรียมพร้อมรอท่านแล้ว
ที่ ทางทาง
ค่ะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะคะ
ออกมามหาสมาคมได้ซึ่งเป็นเป็นที่ปลาบปลื้มมากถึงแม้
ในเรื่องของใต้ร่มพระบารมีนะคะเพราะฉะนั้น
พี่น้องประชาชน บางส่วน ไม่ได้ไปร่วมที่
ท่านที่ยังไม่ได้
พระที่นั่งอนันตสมาคมก็ได้มาร่วมแสดง
ชมเลยก็เรียนเชิญค่ะช่วงนี้เชิญ
ตั้งแต่ตอนช่วงเช้าเลยนะครับได้จัดพิธีตั้ง
หน่วยงานเทศบาลเมืองบ้านฉางนะคะ
อยู่ที่อำเภอเป็นภาพรวมอำเภอก็
เตรียม จัดแถวนะคะจัด
คนแน่นหอประชุม นะคนแน่นแล้วก็มามากกว่าทุก
ภาพที่จะถ่ายกันนะคะถ่ายภาพกัน
ทุกปี เช่นเดียวกันตอนภาคค่ำเนี่ย
ก็เรียนเชิญเลยนะคะ
มีการวางความพุ่ม
จะเป็นประธานเทศบาลเมืองบ้านฉางประธานสภาเทศบาลเมืองฉางท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองบ้านฉางท่าน
ก็ทำให้พี่น้องประชาชนมาร่วมแสดงความปิติยินดี ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระชนมายุ
สมาชิก เทศบาลเมืองบ้านฉางทุกท่านเลยค่ะนะคะ
แปดสิบห้าพรรษาในวันนี้และ
เชิญครับเชิญ
ที่น่ายินคือว่าพระองค์นั้นหาย
โดยมีท่านนายอำเภอบ้านฉางท่านสมชายพลานุเคราะห์นะคะ
จากพระประชวรนะครับสดชื่นแจ่มใสมาก
ตอนนี้ท่านก็กำลังให้สัมภาษณ์
แล้วก็จากการที่ท่านมีพระราชดำรัสออกมาว่า
ค่ะ
ทุกคนที่ไป ไป
ไหนๆมาถึงแล้วไปเข้าแถว
รวมรวมกันที่พระที่นั่งอนันตสมาคมนั้น
อาจารย์บรรณรีไฟ
ท่านได้กำลังใจนะได้กำลังใจแล้วก็ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามที่ท่านที่ได้ให้คำปฏิญาณไว้อะไรต่างๆก็จะทำให้ได้ชาติเจริญก้าวหน้าครับนี่นี่คือคนไทยครับผมเชื่อว่าคนไทยคงเป็นแบบนี้กันทั่วประเทศนะครับไม่ใช่เฉพาะที่นี่แต่อย่างน้อยที่นี่ผมว่าวันนี้มาครั้งเกือบหมดอำเภอครับขอบคุณครับ
ครับนี่แหละครับเป็นภาพที่สวยงามนะครับที่พวกเราพ่อแม่พี่น้องชาวไทยได้ร่วมร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อพ่อหลวงของเรา และเป็นภาพที่ ทั่วโลกได้ชื่นชมในวันนี้นะครับที่ทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจได้ถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็ได้เห็นพระพักตร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนแจ่มใสนะครับขอบคุณครับ
พานพุ่มที่นำมาถวาย